เส้นทางโคตรเหลี่ยมวิถีผู้ฝึกเซียนตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คลิปรวมตอนสามสิบชั่วโมงตอนนี้มันติดแดงไปแล้วขอรับถ้าหากว่าใครจะดูสมัครสมาชิกแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นขอรับมีตอนที่แอดแปลล่วงหน้าไว้ด้วยในสมาชิกขอบคุณมากขอรับ นี่เจ้าพูดบ้าอะไรกันฮะข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าจะเป็นใครแต่จงออกจากร่างของจิงซูซูไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นข้าไม่เกรงใจแน่ ออกจากร่างอะไรกัน งี่เง่า เอ๊ะ ตัวจริงปะเนี่ยนี่ท่านถูกกูช้างเกอควบคุมอยู่หรือเปล่าเขาใช้วิธีบังคับข่มเหงท่านอย่างนั้นเหรอไหนเข้ามาใกล้ๆสิเดี๋ยวข้าตรวจสอบให้ ข้าไม่จำเป็นจะต้องโกหกเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นกูช้างเกอเองก็มีบงกฎนิพพานเป็นเครื่องยืนยันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นข้าเดาว่าเขานั้นเป็นบรรพบุรุษมนุษย์เจ้าก็ดูกังวลอยู่เลยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะยังไงข้าก็บอกความจริงไปแล้วเจ้าจะเชื่อหรือไม่มันก็แล้วแต่เจ้า กูช้างเกอนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากความสามารถทุกอย่างก็ไม่ธรรมดา เขาเหมาะจะเป็นบรรพบุรุษมนุษย์สุดๆและถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเจ้ารู้ตั้งแต่ที่เขาใช้พลังก่อนหน้านี้แล้วอย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าจะรอมาจนถึงตอนนี้ทำไมกัน ข้าก็แค่คำนวณอะไรผิดพลาดนิดหน่อยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่นา ทำไมเจ้าจะต้องตื่นเต้นแบบนั้นด้วย นี่พวกเจ้าทั้งสองคนไม่ได้หลอกข้าอยู่ใช่ไหมเจียงซูซูสัญญากับข้าก่อนสิว่าเจ้าจะไม่โกหกพวกเราชาวห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์ ข่าวด่วนข่าวด่วนนายน้อยช้างเกอก็คือผู้กับชาติมาเกิดของห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์ เอ๊ะเรื่องจริงงั้นเหรอนี่คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย ก็แง่ละสิเรื่องนี้ได้รับการตรวจสอบจากเทพธิดาของห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์แล้วด้วย ใช่แล้วล่ะแล้วตอนนี้เขาก็กำลังสำแดงกายาศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหล่าผู้อาวุโสเพื่อยืนยันตัวตนของเขา เร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปดูกันเถอะ นั่นมันกายาบงกฎนิพพาน นายน้อยช้างเกอเขาก็คือผู้กับชาติมาเกิดของบรรพบุรุษมนุษย์จริงๆด้วยไม่แปลกใจเลยที่เขาสามารถสู้กับผู้สืบทอดทักษะวิชามารได้หลายต่อหลายครั้ง ถ้าหากพวกเรามีนายน้อยกูช้างเกออยู่เขาจะต้องปกป้องพวกเราได้แน่ๆขนาดผู้สืบทอดทักษะวิชามารกี่คนต่อกี่คนพวกมันยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยหรือว่าเขาจะขโมยกายาศักดิ์สิทธิ์นี่มา เจียงซูซู ความสัมพันธ์ระหว่างห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์กับกูช้างเกอเนี่ยนะ บรรพบุรุษมนุษย์อย่างนั้นเหรอมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เชื่อ ห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์กำลังยืมอำนาจในมือของเขาและกูช้างเกอก็แค่กำลังใช้ประโยชน์จากสถานะที่เหนือกว่าห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวว่าข้าที่เป็นอันดับหนึ่งในหมู่คนรุ่นใหม่กำลังจับตาดูเขาอยู่เฮ้อเขาคงจะกดดันมากเลยละสิ ไอ้เจ้าโง่นี่นี่เขายังคิดอะไรอยู่อีกกันล่ะเนี่ย นายน้อยช้างเกอ นายน้อยช้างเกอ ท่านบรรพบุรุษมนุษย์ท่านบรรพบุรุษมนุษย์จงเจริญ ไอ้พวกโง่เขลา เอาล่ะตัวตนของบรรพบุรุษมนุษย์ก็ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ครึ่งเดือนต่อมา เรื่องที่ข้าให้ไปจัดการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นายท่านข้าน้อยไร้ความสามารถเองขอรับในหมู่พวกโจรพวกนั้นมีคนที่อยู่ในระดับผู้อาวุโสสูงสุดด้วย พวกเราก็เลยทำให้พวกมันหลุดรอดไปได้ครับ ระดับผู้อาวุโสสูงสุดอย่างนั้นเหรอ ฮะ นำทางข้าไปสิ ดินแดนแห่งความโกลาหล เอื้อ บ้าเอ้ยทำไมคนที่อยู่ในระดับกึ่งอาวุโสสูงสุดมันถึงได้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้กัน เอื้อ นี่อาวุธระดับอาวุโสสูงสุดนี่นา เลิกดิ้นรนได้แล้วเปล่าประโยชน์ นี่เจ้า เจ้ากล้าดียังไงกันถึงได้มาแตะต้องข้า พวกเราสิบสามกองโจรเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในดินแดนดาวโกลาหลมาหลายล้านปีแล้วนะถ้าเจ้าสังหารข้าพวกเขาทั้งหมดที่เหลือจะต้องมาแก้แค้นแน่ๆอ๋อ คนที่เจ้าพูดถึงน่ะคือพวกเขาหรือเปล่า อ๋อพพวกเขาอะไรกัน เอ๊ะ เอ๊ะ นี่นี่มันพวกพวกเขาทั้งหมด นี่เจ้าฆ่าพวกเขาแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้า เจ้า ทำไมเจ้าจะต้องฆ่าพวกเราทั้งหมดด้วย ยังจำสิ่งนี้ได้หรือเปล่า หงเหมิงจือเจี้ยน มันเป็นสมบัติที่ข้าตั้งใจส่งคนไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์จีนปิงเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่ แล้วพวกเจ้ายังกล้ามาขโมยของของข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ แค่ตายยังไม่พอเลยมั้ง จะเจ้าจะเจ้าก็คือกูช้างเกออย่างนั้นหรือ ถูกต้อง และรางวัลของเจ้าที่เจ้าจะได้รับ ก็คือพวกเจ้าทุกคนจะได้ไปรวมตัวกันอีกครั้งในนรกยังไงล่ะ ขอไปด้วยขอไปด้วยขอรับข้าผิดไปแล้วข้าผิดอ้า หงเหมิงจือเจี้ยนถูกสร้างขึ้นโดยการเพิ่มคุณสมบัติของจือหยางเทียนจินเข้าไปจนได้ผลสูงสุด ขอดูหน่อยสิว่าจะสามารถแยกแยะความลับใดออกมาจากเจ้าได้บ้าง เหิม นั่นใครกัน เขาอาศัยจังหวะชุลมุนหนีไปได้งั้นเหรอ อ้าวอ้าวแค่นี้เนี่ยนะ ข้าเสียสมบัติไปตั้งมากมายเพื่อใช้มันแต่ได้ออกมาแค่นี้เนี่ยนะ พวกเจ้าแยกย้ายกันไปตามล่าโจรทั้งสิบสามที่เหลืออยู่มาให้ได้ ไปตรวจสอบเรื่องของคนคนนี้มาด้วย ทราบแล้วขอรับนายท่านณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ว้าวนี่มันเรื่องใหญ่เลยนั่นเนี่ยนายน้อยฉางเกอแห่งตระกูลกูได้กวาดล้างพวกจอมโจรทั้งสิบสามในดินแดนดาวโกลาหลด้วยตัวเองเลยงั้นเหรอ อ้ามเรื่องจริงแล้วล่ะไอ้เจ้าพวกโจรนอกกฎหมายพวกนั้นสมควรตายหมดแล้วท่านกูช้างเกอที่ท่านเป็นนักบุญจริงๆ แบบนี้ก็โล่งใจเลยล่ะทุกครั้งที่ผ่านไปที่นั่นข้ารู้สึกเหมือนกับว่าจะต้องโดนปล้นตลอดเวลาท่านกูช้างเกอเนี่ยเป็นคนดีสุดๆไปเลยนะ ท่านกูช้างเกอคนดีคนดีบ้าบออะไรกันไอ้กูช้างเกอมันอีกแล้วทุกครั้งที่ข้าได้ยินชื่อของเจ้านั่นมันชวนให้ข้าหงุดหงิดทุกทีเลย เพราะมันเพราะมันคนเดียวถึงทำให้เราต้องกลายเป็นโจรปล้นสุสานแบบนี้คอยดูเถอะสักวันหนึ่งข้าจะสังหารมันให้ได้ ของที่เจ้าขโมยมาตอนนี้มันกำลังหลุดมือของเจ้าไปแล้วนะ แล้วนั่นก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วด้วย เอ๊ะ เอ๊ะไอ้หมาสารเลวนี่จะไปไหนจะไปไหนเอาของของข้าคืนมานะ ดินแดนโลกปีศาจ ฝ่าบาทมีจดหมายจากนายน้อยกูช้างเกอส่งมาเจ้าค่ะ ฮะ ช่วงนี้เขาทำอะไรหลายอย่างเลยไม่ใช่หรือไงแต่เขายังมีเวลามาสนใจข้าอยู่อีกงั้นเหรอ ว้าวเมื่อกี้ฝ่าบาทยิ้มด้วยล่ะจริงด้วยจริงด้วยข้าจำแทบไม่ได้แล้วนะว่าครั้งสุดท้ายที่ฝ่าบาทยิ้มนั้นตั้งแต่เมื่อไรกันถึงแม้ว่าฝ่าบาทจะทรงโปรดปรานพวกเราเป็นอย่างมากแต่ถึงแบบนั้นพวกเจ้าทั้งสองคนก็จงอย่าล้ำเส้นให้มันมากนักนะ เอาล่ะกระจายคำสั่งของข้าลงไปให้ยามที่คอยดูแลเขตอาคมเคลื่อนย้ายกระจายตัวไปทั่วทุกจุดในโลกปีศาจ ให้พวกเขาตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยที่เข้าออกโลกปีศาจอย่างเคร่งครัดเมื่อพบเห็นให้เข้าจับกุมทันที ฝ่าบาทมีใครจะเข้ามายังโลกปีศาจอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ นายน้อยช้างเกอเพิ่งจะกวาดล้างจอมโจรทั้งสิบสามไปในดินแดนโกลาหล และพบว่าหนึ่งในหมู่พวกเขากำลังหลบหนีอยู่ คนคนนั้นก็คือไปคุณปรมาจารย์ปีศาจที่อยู่เคียงข้างจักรพรรดิปีศาจเมื่อ หกพัน ปีก่อน เอ๊ะ ไปคุณเป็นคนคนนั้นนั่นเอง ว่ากันว่าเขานั้นมีความสามารถในการมองเห็นความลับของสวรรค์และสามารถย้อนรอยเหตุการณ์ได้นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงสามารถหลบหนีไปได้ท่ามกลางการปิดล้อมสังหารหลายชั้น และเขาก็ได้หายตัวไปนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อ่าที่แท้เขาก็หลบหนีไปยังดินแดนดาวกุลหนนี่เอง ดูเหมือนว่าเศษเสี้ยวที่ยังไม่ถูกกำจัดเมื่อ หกพัน ปีก่อน ตอนนี้พวกมันกำลังฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วสินะ เหยียนโม่ข้าต้องการตอบกลับนายน้อยกูช้างเกอ นี่นี่นี่ข้าได้ยินมาว่ากองทัพของนายน้อยกูช้างเกอในตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ดินแดนทางตอนเหนือกันแล้ว คงจะไปตามล่าพวกที่เหลืออยู่ของเหล่าโจรทั้งสิบสามนั่นแหละ เหล่าโจรทั้งสิบสามที่หลงเหลืออยู่งั้นเหรอ นี่ไปยั่วยุเจ้าหมอนั่นถึงขนาดไหนกันเขาถึงตามล่าถึงขนาดนี้ ช่างเถอะเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือต้องเพิ่มพลังการต่อสู้ให้ได้โชคดีที่ในตอนนี้เราก็ได้เปิดทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้ว เน่โยม บอกอาตมาหน่อยได้หรือไม่ว่าไปเอาของพวกนี้มาจากที่ไหนกัน เอ๊ะหลวงจีนอย่างนั้นเหรอคงไม่ได้ถูกเขาจับได้หรอกใช่ไหม อ๋อข้าก็แค่เก็บมันได้นะ อ๋อข้าก็แค่เก็บมันได้โดยบังเอิญนะท่านสนใจอย่างนั้นเหรอ ระดับพลังยุทธของโยมไม่ได้สูงอะไรมากมายนักแต่สามารถเข้าไปในสุสานที่เปลี่ยนไปด้วยพลังหยินเช่นนี้ได้ แถมยังนำของเหล่านี้ออกมาได้อีกนับว่าไม่ธรรมดาเลยนั่นเนี่ย ฮะ นี่ท่านพูดอะไรของท่านกันนะข้าไม่เห็นจะเข้าใจ ถ้าไม่ซื้อก็ไปให้พ้นซะอย่ามาบังหน้าร้านของข้า เอ๊ะนี่ท่านท่านท่านจะทำอะไรนะ อาตมาเห็นว่าโยมกับพุทธศาสนาของพวกเรานั้นมีชะตาต้องกันสนใจจะไปกับอาตมาไหมล่ะ ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น โยมไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเดี๋ยวเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วผลประโยชน์มากมายจะต้องมาหาโยมแน่ๆ ท่านก็ควรจะบอกข้าหน่อยสิว่าพวกเราจะไปที่ไหนกัน การทดสอบสุสานของเผ่าเทพไท่สุยในครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีสำหรับสาวกที่มีความสามารถของเรา การทดสอบในดินแดนเจียวหยินในคราวก่อนได้ถูกทำลายโดยผู้สืบทอดทักษะวิชามาร ข้าหวังว่าครั้งนี้มันจะผ่านไปด้วยดีนะ ถ้าเช่นนั้นการเลือกผู้นำในครั้งนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นกูช้างเกออยู่แล้วทั้งความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถเทียบได้เลยแม้แต่น้อย ฮะในตอนนี้เขาได้เป็นถึงบรรพบุรุษที่โดดเด่นแถมเพิ่งไปก่อเรื่องราวใหญ่โตไว้ที่ดาวโกลาหลอีกไม่ใช่หรอ ข้าว่าสำนักจนเซียนแห่งนี้ไม่น่ารองรับเขาได้แล้วนะ อ่ะอ่าท่านผู้อาวุโส แล้วท่านคิดว่าอย่างไรกันล่ะ ไม่ต้องให้กูช้างเกอไปลองให้คนอื่นดูบ้างดีกว่ามั้ง ข้าคิดว่าหวังจินเยาเองก็ไม่แย่เหมือนกันลองให้เขาเป็นหัวหน้าในครั้งนี้ ได้ยินว่าท่านผู้อาวุโสสูงสุดเรียกหาท่านนี่นาเพราะเรื่องการทดสอบสุสานเผ่าเทพไต้สุยงั้นเหรอ เอิมตาแกนั่นอยากให้ข้าเป็นผู้นำแต่ข้าเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรข้าก็เลยปฏิเสธเขาไปนะ ท่านผู้อาวุโสสูงสุดก็ดีกับท่านดีนี่นา ย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดหนึ่งท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้เรียกพระเอกไปคุยแล้วนะขอรับแต่ว่าพระเอกของเรามันปฏิเสธทำให้แกหัวร้อนนะขอรับแกก็เลยต้องหาคนอื่นไปเป็นผู้นำแทนขอรับ สำหรับในตอนนี้ข้าอยากจะจับพวกสิบสามโจรที่เหลืออยู่ให้ได้มากกว่าหากมีเรื่องไม่สามารถจัดการได้ในนั้นค่อยบอกข้าก็แล้วกันนะ อ้าวเดี๋ยวข้าจะช่วยเก็บของสมบัติดีๆกลับมาให้เจ้าเองก็แล้วกัน นี่ กูช้างเกอ เจ้ากับเจียงซูซู ฮะว่าอะไรนะพบร่องรอยใหม่ที่แดนโบราณเปยเจองั้นเหรอได้ได้ได้ข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละหมิงคงข้ามีเรื่องด่วนต้องไปจัดการข้าไปก่อนนะ นี่คืออาการของผู้ชายเวลาผู้หญิงเริ่มสงสัยอะไรนะขอรับ <laughs> ดินแดนโบราณเปยเจอ เอ๊ะดูนั่นสินั่นมันกองทัพของนายน้อยกูช้างเกอนี่นะ ดินแดนโบราณเปยเจอจงฟังให้ดี มีการยืนยันมาว่าหนึ่งในสิบสามโจรได้หลบหนีมาที่แห่งนี้ผู้ใดแม่ความร่วมมือจะถือว่าคนผู้นั้นเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับพวกมันทั้งหมด ไอ้พวกโจรบ้านั่นทำไมพวกมันต้องหนีมาที่นี่ด้วยกันวะเนี่ย นายท่านพื้นที่โดยรอบของดินแดนโบราณเปยเจอแห่งนี้พวกเราได้ปิดกั้นเอาไว้หมดแล้วขอรับที่เหลือทั้งหมดก็อยู่ในเมืองนี้ทั้งหมดขอรับ นั่นมันนายน้อยช้างเกอนี่นะนายน้อยกูช้างเกอมาเยือนที่นี่จริงๆด้วย ขอบคุณนายน้อยช้างเกอที่กำจัดพวกโจรนั่นพวกเรานะขอรับจากนี้เป็นต้นไปพวกเราคงไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกแล้ว ใช่แล้วล่ะขอบคุณนายน้อยช้างเกอที่ทำงานหนักนะพวกเราทุกคนจะให้ความร่วมมืออย่างดีเลยเจ้าค่ะ พวกท่านทุกคนไม่ต้องสุภาพกับข้ามากนักก็ได้ในเมื่อเจ้าโจรชั่วพวกนั้นกล้ามายั่วยุข้าพวกมันจะไม่มีทางหนีรอดไปได้ ในเมื่อเจ้ายังไม่หนีกลับไปที่โลกปีศาจดูเหมือนว่าหนทางรอดของเจ้าจะยากแล้วนะไปคุณ นายน้อยช้างเกอไม่ต้องกังวลไปนะเจ้าค่ะพวกเราจะทำการค้นหาอย่างเต็มที่จะไม่ปล่อยให้ผู้ต้องสงสัยเล็ดลอดไปได้อย่างแน่นอนเจ้าค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วคนที่ทำให้นายน้อยกูช้างเกอขุ่นเคืองได้คนคนนั้นไม่ใช่คนดีอะไรนักหนาหรอก ไม่คาดคิดเลยว่ากูช้างเกอจะมาตามหาข้าได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ เฮ้อ ข้าทำให้พวกเจ้าลำบากแล้วล่ะ ไปเหลียนเอ๋อลูกสาวของไปคุณ ศิษย์ข้าเจ้าจงพาเหลียนเอ๋อหนีไปจากที่นี่ซะไม่ต้องเป็นห่วงข้าแล้วล่ะ แต่ว่าท่านอาจารย์ถ้าหากว่าพวกเราไปจากที่นี่แล้วท่านล่ะด้วยสภาพร่างกายของท่านในตอนนี้ไม่มีทางที่ท่านจะหนีรอดพ้นจากการตามล่าของกูช้างเกอได้เลยนะขอรับ ข้าคือคนที่กำลังจะถูกกูช้างเกอจัดการ พวกเจ้าหนีไปตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไป นี่คือสมบัติที่ข้าขัดเกลาขึ้นมาในตอนนั้นหลังจากนี้พวกเจ้าทั้งสองต้องใช้มันซ่อนตัวอยู่แบบเงียบๆในมิติแห่งความว่างเปล่านั่นสักพัก แต่ว่าท่านอาจารย์นี่มัน ไม่ต้องแต่อะไรทั้งสิ้นด้วยยันหยกนี้ตราบใดที่ไม่ถูกขัดขวางสักก่อนก็ไม่มีใครสามารถตรวจจับร่องรอยของพวกเจ้าได้ทั้งสิ้น ดังนั้นพวกเจ้าจงถือโอกาสในครั้งนี้หลบหนีไปยังโลกปีศาจซะตามหาชายที่มีชื่อว่าจินปู้ฝานมอบสิ่งนี้ให้กับเขา เขาคือบุตรแห่งโชคชะตา ท่านอาจารย์ด้วยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ทำไมท่านถึงไม่ไปกับพวกเราด้วยล่ะ ข้านั้นได้สอดแนมความลับแห่งสวรรค์มาทั้งชีวิตและตอนนี้ร่างกายของข้ามันก็หนักหนาซะเหลือเกิน อีกอย่างครั้งนี้ข้าก็ดันไปยั่วยุกูช้างเกอเข้าซะแล้วข้าเกรงว่าข้าคงต้องตายในไม่ช้านี่แหละ เหลียนเอ๋อ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าคงเหนื่อยน่าดูเลยนะ คนที่ข้าติดหนี้มากที่สุดในชีวิตนี้ก็คือเจ้า ท่านพ่อท่านไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรอีกแล้ว ข้าเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่างก็คือวัฏจักรที่เวียนวน จงจำคำพูดของข้าให้ดีนะอย่าคิดที่จะแก้แค้นเป็นอันขาดกูช้างเกินนั้นเป็นคนที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง แย่แล้วเร็วเข้าพวกเจ้ารีบหนีไปเร็วเข้า โอ้ ดูเหมือนผู้สมรู้ร่วมคิดของเจ้าจะใช้สมบัติมิติหนีไปได้อย่างนั้นสินะ นี่เขาสามารถสังเกตเห็นได้อย่างไรกันเป็นไปไม่ได้ เขาอยู่ในระดับกึ่งผู้อาวุโสสูงสุดเองนี่นา ไม่สิความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้ไม่สามารถนำเขาไปเปรียบเทียบกับระดับกึ่งผู้อาวุโสสูงสุดคนอื่นๆได้ แม้กระทั่งจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ยังไม่ให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเท่ากับผู้ชายคนนี้เลยด้วยซ้ำ เจ้าก็คือไปคุณปรมาจารย์ปีศาจสินะ เอาล่ะ สั่งเสียกันเสร็จแล้วหรือยัง นายน้อยช้างเกอเพียงเพื่อตามหาข้าท่านกลับต้องลงมือเสียใหญ่โตถึงขนาดนี้ นับเป็นเกียรติของข้าจริงๆ สำหรับคนที่กล้าทำให้ข้ารู้สึกขุ่นเคือง ปกติแล้วข้าก็ไม่เคยปล่อยให้พวกมันมีชีวิตรอดต่อไปได้หรอกนะข้ามันไม่เหมือนกับพระเอกเรื่องอื่นๆดังนั้นข้าจะตามหาคนผู้นั้นให้พบไม่ว่าข้าจะต้องพลิกแผ่นดินหาก็ตาม แล้วหลังจากนั้นข้าก็จะฆ่ามันซะ กูช้างเกอถ้าหากว่าเจ้ายังเข็นฆ่าผู้คนมากมายแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานเจ้าก็จะกลายเป็นผู้ฝึกมารและจะกลายเป็นผู้นำลัทธิมาร แต่ว่าตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ข้าค้นพบแล้วว่าเจ้าจะมีประโยชน์ต่อข้าสูงที่สุดก็ต่อเมื่อเจ้านั้นยังมีชีวิต จะเจ้า เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรกันจะฆ่าก็ฆ่าข้าซะสิข้ายอมแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากมายนักหรอก ข้าก็แค่สงสัยอะไรบางอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เจ้าจะอธิบายข้ายังไงดีล่ะ สองคนนั้นมันหนีไปไวจริงๆเลยนะ ข้าข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เออไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ ฮ่า ฮ่า ความแข็งแกร่งของเจ้ากูช้างเกอนี่มันน่ากลัวมากจริงๆ ไม่นะ ท่านอาจารย์ เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าอยากโดนเขาจับได้หรือไงกัน แต่ว่าพี่เหลียนเออนี่ท่านไม่เป็นห่วงท่านอาจารย์บ้างเลยอย่างนั้นหรอ เอ๊ะ นั่นมัน อึก ฮ่า ฮ่า เจ้าเจ้าทำอะไรกับพลังของข้า พลังแปลกประหลาดที่แสนจะชั่วร้ายที่เป็นไปด้วยความโลภและความอาฆาตพยาบาทนี่ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างค่อยๆหยั่งรากลึกฝังลงไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณของข้า อึก อึก ช่างเป็นพลังชั่วร้ายที่รุนแรงมากนี่เจ้าเจ้าอยู่ในระดับใดกันแน่ สิ่งที่เจ้าต้องรู้ไว้มีเพียงแค่ว่า ชีวิตของเจ้านับจากนี้เป็นต้นไป ทุกๆอย่างข้าจะเป็นคนควบคุมเอง